ก็ได้จัดพิธีเปิดไปแล้วนะครับผมสำหรับกีฬาโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ แต่จัดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องจากสถานการณ์โควิด พิธีเปิดเนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่และสวยงามมาก มีผู้สวยงามและลานตามากมาย สมกับเป็นชาติญี่ปุ่น แต่ก็รู้สึกหดหู่แปลกๆที่ในพิธีเปิดนั้นเนี่ยไม่มีคนดูในสนามเลย เนื่องจากโควิดทำพิษนั่นเอง โดยพิธีเปิดปีนี้ใช้สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นหรือกรีฑาสถานแห่งชาติมันเป็นสนามกีฬาแห่งชาติใหม่ของประเทศญี่ปุ่น ตั้งอยู่ในแขวงชิจูกุ กรุงโตเกียว เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของสนามกีฬาแห่งชาติเดิม โดยสร้างและปรับปรุงใช้สำหรับจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนที่กรุงโตเกียวเป็นเจ้าภาพ สนามแห่งนี้เป็นสนามสำหรับจัดพิธีเปิด พิธีปิด และใช้สำหรับการแข่งขันกีฬากรีฑาลู่และลานในโอลิมปิกฤดูร้อน สองพันยี่สิบ และพาราลิมปิกในปีเดียวกัน สนามกีฬาแห่งชาติเดิมถูกรื้อทิ้งและเสร็จในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และในอีกสองเดือนถัดมานายกรัฐมนตรีอาเบะประกาศปรับดีไซน์ใหม่ของสนามกีฬา หลังดีไซน์เดิมที่เคยคิดว่าจะก่อสร้างเนี่ยใช้งบประมาณสูงมากและเหตุผลที่ประกาศยกเลิกเนี่ยเพราะประชาชนโวยวายเนื่องจากต้นทุนการก่อสร้างที่สูงขึ้น ด้วยเหตุผลนี้การออกแบบใหม่จึงไม่พร้อมสำหรับการแข่งขันรักบี้เวิลด์คัพ สองพันสิบเก้า ตามที่ตั้งใจไว้ โดยการปรับปรุงสนามได้สถาปนิกนิเคนโงคุมะเป็นผู้ออกแบบและได้อนุมัติในเดือนธันวาคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และมีการกำหนดการก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สนามกีฬาแห่งนี้มีความจุทั้งสิ้น หกหมื่นแปดพัน ที่นั่ง และได้ต่อเติมที่นั่งชั่วคราวเพื่อใช้ในการแข่งขันโอลิมปิกไป หนึ่งหมื่นสองพัน ที่นั่ง และมีที่นั่งสำหรับคนพิการ ห้าร้อย ที่นั่ง แต่ก็น่าเสียดายนะครับผมที่ที่นั่งพวกนี้เนี่ยแทบไม่มีความหมายในโอลิมปิกเลย เพราะโอลิมปิกปีนี้เขาให้คนเข้าสนามได้น้อยหรืออาจจะเข้าไม่ได้เลยก็ได้ ก็ถือว่าหดหู่ระดับหนึ่งเลยนะ การแข่งขันกีฬาที่ไม่มีคนเข้าไปเชียร์เนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปเล่าประวัติสนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่น สนามที่ใช้เป็นพิธีเปิดพิธีปิดในโอลิมปิกปีนี้ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ถ้าถูกใจก็อย่ากดดิสไลค์ล่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ